รักควรมีสองคน เนื้อหาเพลงฟาดเดือด มาแรงสุดๆ ยอดวิวทะลุเกือบ แปด ล้าน ค่ายพอดีม่วนปล่อยเพลงใหม่ รักควรมีสองคน กระแสมาแรงติดอันดับหนึ่ง เพลงมาแรงใน ยูทูบ หลังปล่อยออกมาได้แค่วันเดียว ยอดวิวพุ่งกระฉูดทะลุล้านในเวลาไม่นาน โดยเพลงนี้ได้สาวลูกทุ่ง พร พรทจันทร์ และเนยภัสวรรณ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ดีมาก สะท้อนเห็นถึงศีลธรรมความรักที่เมียหลวงและทีมชู้ พลังเสียงฟาดกันเดือด แน่นอนว่าจากประเด็นที่มาแรง ผลักดันให้เพลงรักควรมีสองคน พุ่งติดโนหนึ่ง Trending for Music บน YouTube อีกทั้งยอดวิวทะลุล้านภายในวันแรกที่ปล่อยเพลง ล่าสุด วันที่ สิบสี่ สิงหาคม ยอดวิวของเพลงนี้อยู่ที่เกือบ แปด ล้านวิว และเชื่อได้เลยว่าประเด็นที่ทางค่ายหยิบมาเขียนเพลงเป็นเพลงต่างถูกใจของใครหลายๆคน